จากกรณีเรือบรรทุกน้ำมันชื่อสมูทซี 22 เกิดอุบัติเหตุระเบิดและเกิดเพลิงลุกไหม้ขณะจอดซ่อมบำรุง ภายในอู่ต่อเรือบริษัทรวมมิตรด็อกยาร์ดจำกัด ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลแหลมใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 จนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้น วันนี้เมื่อเวลา 17 นาฬิกา นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ได้แถลงยุติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันระเบิด หลังพบผู้เสียชีวิตทั้งหมด 8 ราย เป็นชาวพม่า 7 ราย และอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์ 1 ราย ส่วนผู้บาดเจ็บ 4 รายเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กลับบ้านแล้ว 1 ราย สำหรับความเสียหายเบื้องต้น บ้านเรือนได้รับความเสียหายใน 2 ตำบล 5 หมู่บ้าน 91 หลังคาเรือน โดยเป็นบ้านเรือนราษฎรหมู่ที่ 8 ตำบลแหลมใหญ่ จำนวน 71 หลังคาเรือน บ้านเรือนราษฎรหมู่ที่ 1 2 4 และ 5 ตำบลบางจะเกรง จำนวน 20 หลังคาเรือน ซึ่งจังหวัดสมุทรสงครามได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอัคคีภัยแล้ว
นับจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นการเข้าสู่กระบวนการเยียวยาไม่ว่าจะในส่วนของญาติของผู้เสียชีวิตที่ทางกระทรวงแรงงานจะเป็นผู้รับผิดชอบทางบริษัททางสำนักงานประกันภัยแรงต่างที่จะเข้ามาดำเนินการตามการเยียวยาในส่วนของการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนสถานที่ราชการโรงเรียนบางแห่งที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเพื่อที่จะให้กลับคืนสู่สภาพเดิมในเร็วที่สุด
ขณะที่นายสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกล่าวว่า จากการตรวจสอบการทำประกันภัยของเรือลำดังกล่าว พร้อมเร่งอำนวยความสะดวกด้านประกันภัยให้กับผู้ประสบภัย ทั้งนี้เรือบรรทุกน้ำมันสมูทซี 22 มีกรมธรรม์ประกันภัยตัวเรือ ทุนประกันภัย 60 ล้านบาท นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบว่าผู้บาดเจ็บ 1 ราย มีกรมธรรม์ประกันชีวิต ทุนประกันภัย 500,000 บาทสำหรับการติดตามในการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้บาดเจ็บที่ทำประกันภัยไว้นั้น สำนักงานคปภ.ได้ประสานไปยังบริษัทประกันภัยที่เกี่ยวข้อง ให้ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์และติดตามการจ่ายค่าสินไหมทดแทน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วน ด้านกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เพื่อตรวจสอบผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยรอบจุดเกิดเหตุแล้วนั้นเบื้องต้นนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกล่าวว่า ยังไม่พบการรั่วไหลของน้ำมันหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ภาพรวมสามารถควบคุมได้
คือในเบื้องต้นเนี่ยคือน้ำมันเนี่ยยังอยู่ในแท้งอยู่ยังควบคุมว่าประมาณ 30,000 ลิตรเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่นี้ก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็เรื่องของเจ้าท่าเรื่องอะไรก็ว่าไปแต่พอหลังจากเรียบร้อยที่จะต้องมากู้เรือแล้วเนี่ยก็จะต้องมาดูว่าอะไรที่มันจะก่อให้เกิดผลกระทบมลพิษในแม่น้ำแม่กลองหรือที่จะออกไปสู่ทะเลก็ต้องควบคุมให้ได้แต่ว่าณวันนี้ที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือน้ำมันเพราะว่าน้ำมันอยู่ในพื้นที่จำกัดแล้วก็ไม่มีรั่วไหลแน่นอน
ทั้งนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อมลพิษในแหล่งน้ำในทะเลและแม่น้ำแม่กลอง ขณะที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าสารที่ใช้ดับเพลิงเป็นแบบไม่มีสารเคมีที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือแหล่งน้ำและประชาชนในพื้นที่ ธิดารัตน์ วงศ์พจนีรายงาน